สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมากับคลิป Favorite ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ แล้วค่ะ เดือนนี้เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างคะ เดือนนี้นะกิฟก็มีหลายอย่างนะคะ แต่ว่าสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็มีเรื่องเครียดเยอะนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีแผลในปากเม็ดใหญ่อยู่เม็ดนึงเนาะก็เลยอาจจะพูดไม่ค่อยชัดฟังดูลิ้นรัวๆนิดนึงกิฟต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่ามันเจ็บปากมากเลยนะ แต่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาดู Favorite ของเดือนนี้กันดีกว่า มีสกินแคร์เยอะมากรับรองค่ะสกินแคร์ต้องชอบแน่นอนเลยละค่ะ item แรกนะคะคือ Domohorn Wrinkle ตัว Oil in Gel Remover นะคะ ตัวนี้เนี่ยกิฟเพิ่งได้ลองใช้ Domohorn Wrinkle เป็นครั้งแรกเลยหลังจากที่เห็นเพื่อนๆของกิฟเองเนี่ยใช้กันมาตั้งนานแล้วเนาะแอบตกใจกับราคานิดนึงเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าลายของเขาค่อนข้างราคาสูงเลยนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเจลที่ใช้รีมูฟเครื่องสำอางก่อน step ของการล้างหน้านะคะ บีบออกมาเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลสีชมพูใสเลย แล้วพอเรานวดลงไปบนหน้าแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกอุ่นๆ เหมือนมีความร้อนเกิดขึ้นที่ผิวเรานะคะ กิฟชอบมากเพราะกิฟรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเปิดรูขุมขนด้วยนะคะ แล้วก็มันจะทำให้ความสกปรกที่อยู่ในรูขุมขนของเราเนี่ยออกมาด้วย ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเจลจากใสๆมันจะเปลี่ยนเป็นขุ่น เพราะว่ามันจะเอารองพื้นเอาเครื่องสำอางเอากันแดดของเราออกมานะคะ เราก็จะเอามือนี้ไปผ่านน้ำนิดนึงแล้วก็ลูบลงไปที่บนหน้ามันจะเปลี่ยนเป็นเนื้อมิ้ว ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าสิ่งสกปรกบนใบหน้าเนี่ยหลุดออกมาแบบเยอะมากเลยนะคะ กิ๊บรู้สึกว่าตัวเนี้ยทำความสะอาดเครื่องสำอางความความสะอาดสิ่งสกปรกบนใบหน้าได้ดีมากเลย แล้วก็ด้วยสัมผัสเนี่ยมันมีความร้อนเสร็จแล้วพอล้างออกไปอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าผิวหน้าเราอะนุ่มแล้ว bright มากจริงๆ คือเป็น step ที่แบบเออใช้แล้วแบบรู้สึกประทับใจเลย กิบรู้สึกว่ามันทำให้ผิวหน้าสะอาดมาก แล้วก็นุ่มยังคงความชุ่มชื้นอยู่ เป็นการล้างเครื่องสำอางที่ไม่ทำให้ผิวแห้งเลย แล้วก็น่าจะไม่ทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าด้วย เพราะว่ากิบรู้สึกว่ามันแบบอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ รู้แหละว่าราคาแพงเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยอาจจะต้องแบบลองหา sample size ลองดูก่อนว่าตัวเองชอบไหม เพราะว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยกิบบอกเลยว่า พันแปดร้อย แพงอยู่เหมือนกันแน่ใจก่อนว่าชอบแล้วค่อยซื้อนะคะตัวถัดไปนะคะ ราคาย่อมเยาบ้าง ตัวนี้ชื่อว่า Purito นะ แบรนด์นี้เนี่ยกิฟสนใจมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครติดตาม Hyram ซึ่งเป็นบล็อกเกอร์สกินแคร์ชื่อดังมากๆของอเมริกาเนี่ยเขาจะพูดถึง Purito บ่อยมากเลยนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มที่เขาเคยพูดถึงไว้เหมือนกัน ชื่อว่า Centella Unscented Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณแบบหกร้อยบาทอะไรอย่างงี้ กิฟซื้อจาก Lazada เดี๋ยวกิฟจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยเนาะ คือมันเป็นแบรนด์ที่ในเมืองไทยเนี่ยมีคนพูดถึงไม่เยอะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าไฮแรมพูดแล้วกิฟก็เลยอยากลองใช้มากเลยนะคะ มันเป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมที่ดีมากๆ ในราคาที่ย่อมเยาอะค่ะ คือมันจะมีส่วนผสมของ Centella Extract ถึง สี่สิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัว centella เนี่ยนะคะจะเป็นสารที่สกัดจากใบบัวบก มันจะทำให้ผิวเรามีความแข็งแรงมากขึ้น ปกป้องผิวเราจากสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวทำให้ปราการผิวเราแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ลดอาการระคายเคืองอักเสบของผิวไม่ว่าจะเกิดจากสิวแสงแดด หรือว่าการระคายเคืองต่างๆ แล้วตัวนี้จะมีไนอาซินามาย เซรามาย เปปไทด์ madecassic acid คือเอาจริงๆแล้วพอรวมส่วนผสมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะเป็นแนวที่จะทำให้ผิวมีความแข็งแรงมากขึ้น มีปราการผิวไม่อักเสบ ไม่ระคายเคืองนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำให้ผิวแล้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นตัวที่ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดความระคายเคือง ไม่มี essential oil ใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ผิวอ่อนแอก็คือสามารถใช้ได้ เนื้อของมันเนี่ยจะเป็นเนื้อใสเลยบีบออกมาเป็นเนื้อเจลเลยนะคะ แล้วพอเราทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ยมันจะซึมซาบลงไปบนผิวได้แบบเร็วมาก แทบจะหายไปหมด ไม่ทิ้งความเหนอะหนะลงบนผิวเลยจริงๆ คิดว่าเหมาะกับทุกสภาพผิว คนผิวแห้งก็ใช้ได้ คนผิวมันมากๆก็ใช้ได้ คนผิวผสมก็ใช้ได้นะคะ แล้วมันจะซึมลงสู่ผิวจริงๆ แล้วเราจะรู้สึกว่าผิวเราได้รับการบำรุงในทันทีอะค่ะ แต่ทีนี้ด้วยความที่มันซึมลงผิวเร็วมากๆเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆ อยากได้อะไรในความชุ่มชื่นเนี่ยอาจจะต้องใช้ step ครีมที่มีการเติมน้ำให้ผิวมากกว่านี้นะสำหรับตัวกิฟแล้วเนี่ยกิฟใช้แล้วกิฟชอบ texture มากจริง คือซึมลงผิวได้แบบสุดยอดไปเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าผิวเรา bright ขึ้น ดูแข็งแรงขึ้น ดูลดการระคายเคืองได้จริงเนาะ ทีนี้เนี่ยกิฟจะเน้นใช้ตอนเช้าในช่วงก่อนที่จะแต่งหน้าค่ะ เพราะกิฟรู้สึกว่ามันซึมซาบลงสู่ผิวได้ดีมากๆแบบนี้เนี่ยมันทำให้แต่งหน้าต่อง่ายสบาย แล้วก็หน้าเราอ่ะจะไม่เลอะเหนอะหนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสีของรองพื้น แล้วก็ทุกอย่างมันจะทำให้เหมือนกับเตรียมผิวเราก่อนที่จะเป็นการแต่งหน้าต่อได้ดีมากๆเลยจริงๆก็บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ราคาไม่แพงเลย แล้วก็ถึงแม้จะเป็นแบรนด์ที่ยังไม่มีใครรู้จักเยอะ แต่คิดว่าประสิทธิภาพเทียบกับราคาแล้วอ่ะเกินราคานะ จริงๆ คือน่าใช้มากจริง ถัดไปนะคะ เราสลับมาดูกันที่กึ่งเมคอัพกันบ้าง ตัวนี้คือของแบรนด์ Koh gen do นะคะ Watery Spa ยู วี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก กันแดดตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีส่วนผสมของเอ่อน้ำแร่จากเมืองอิซุโมะของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีสารพวกเอ่อ herbal ต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ยใส่มาในนี้ด้วย โดยที่จะไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะ เนื้อของมันเนี่ยจะอยู่ในหลอดที่เป็นพลาสติกแบบนี้ แล้วก็จะบีบออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อบีบออกมาตอนแรกจะขาวจั๊วะเลย แต่พอเกลี่ยลงไปที่ผิวแล้วอะเออเนื้อมันเบาบาง ค่อนข้างเหลว เกลี่ยลงบนผิวง่าย พูดจริงๆว่าเขาบอกว่าแอลกอฮอล์ฟรี คือกิฟอ่านแล้วตกใจ เพราะว่าเนื้อมันเบาบางมาก จนเรารู้สึกว่าเขาจะต้องใส่แอลกอฮอล์มาทำให้เนื้อมันบางเบาอะค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะไม่มีแอลกอฮอล์เลย เพราะฉะนั้นอะมันเป็นเนื้อที่ดีมากๆจริงๆพอลงไปบนผิวแล้วอะตอนแรกๆมันจะเห็นเป็นสีขาวอยู่นิดนึง แต่สักพักนึงอะค่ะ มันก็จะกลืนกับผิวไป ถ้าในความรู้สึกกิฟคือวอกค่อนข้างน้อย ไม่ทำให้หน้าเป็นฝ้าขาว ไม่ทำให้หน้าแบบเหมือนกับเวลาเหงื่อออกแล้วไม่ละลายออกมาเป็นน้ำเหงื่อสีขาวอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติคุณลงเยอะๆมากๆอาจจะเป็นได้นะ แต่ทีนี้ถ้าลงในปริมาณที่พอดีพอดีเนี่ย กิฟว่าเป็น texture ที่ดีมาก บางเบา ไม่เหนอะหนะ ซึมซาบเร็ว ไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้าเลยแบบคือบางเบามากๆจริงๆ แต่งหน้าต่อได้ง่าย ไม่ทำให้หน้ามัน ไม่รู้สึกว่าหน้าวอกระหว่างวันนะคะ ของ Koh gen do เนี่ยมีหลายตัวที่กิฟใช้แล้วใช้ดีจริงๆ รู้สึกว่าเขาทำมาประสิทธิภาพดีนะ แต่ว่าแบรนด์ Koh gen do มันเป็น counter brand ไง อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของเขาที่กิฟรู้สึกว่าราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึง ตัวถัดไปคือเป็นรองพื้นที่อยู่บนหน้าของกิฟตอนนี้เลยนะคะ ใช้แล้วชอบมาก นี่ใช้ต่อเนื่องมา สอง อาทิตย์ คือหยิบใช้แต่รองพื้นตัวนี้เลยจริงๆ คือ Shu Uemura Unlimited Foundation นะ เอาจริงๆ คือกิฟเชยอะคือมันมีรองพื้นที่หลายตัวที่แบบมันฮิตๆอยู่ในตลาด แล้วก็มีหลายคนอยากให้กิฟรีวิวนะคะ แต่ว่าก็เพิ่งมีโอกาสได้ลองยอมรับเลยว่าช้านะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาจะมีรุ่นใหม่ที่เป็นฝาเป็นรุ่นมันอะตัวนั้นสำหรับคนผิวแห้งนะ เพราะว่าจะเติมความชุ่มชื่นให้ผิว แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เนื้อเป็นตัว matte แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวมันหรือว่าต้องการการคุมมันที่ดีๆมากกว่านะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครติดตามเมื่อปีที่ปีสองปีที่แล้วเนี่ยเขาจะฮิตกันมาก แล้วก็เขาก็จะเรียกว่าเป็นรองพื้นหายใจได้เนาะ เดี๋ยววันนี้กิฟจะรีวิวคร่าวๆ เพราะว่าเดี๋ยวกิฟอาจจะทำคลิปของน้องเขาเอง ถ้าใครอยากดูก็ติดตามกันนะคะ สีที่กิฟใช้เนี่ยชื่อสีเจ็ดแปดสี่ Fair Beige เอาจริงๆจะขาวกับผิวกิฟไปสักนิดนึง น่าจะเข้มกว่านี้อีกนิดนึงจะพอดีกว่านี้นะคะ คือลงตอนแรกเราจะรู้สึกว่ามันเกลี่ยยากนิดหน่อย แล้วก็ตอนเกลี่ยลงไปที่ผิวแล้วเนี่ยมันจะมีความเป็นเส้นๆแปลงๆอยู่ แต่พอเอานิ้วแทบๆหรือเอาแป้งตบลงไปตามเนี่ยคือมันก็จะเนียนกับผิวไปมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ปกปิดดีมาก แล้วหน้าผ่องมาก หลังลงเสร็จๆใหม่ๆ คือให้ texture ที่สวยมากๆจริงๆ คือดูหน้าเนียนดูหน้าเป๊ะ ปกปิดรอยดำรอยแดง ใต้ตาเนี่ยคือปิดมิดเลย เป็นรองพื้นที่ทำให้ผิวดู perfect แต่ในขณะเดียวกันก็ดูไม่ฉ่ำไม่โป๊ะไม่เค้กมากเกินไปนะคะ แล้วก็เบาสบายผิวจริงๆ แล้วตัวนี้เนี่ยก็คือติดทนอยู่ได้นานด้วย ไม่ค่อยคุมมันในความรู้สึกกิฟคือหลายๆคนบอกว่าเนื้อมันเป็นเนื้อ matte เนี่ยคิดว่ามันจะคุมมันมากกว่านี้ แต่ว่าส่วนตัวกิฟอะกิฟรู้สึกว่าไม่ได้คุมมันขนาดนั้นตอนบ่ายเนี่ยหน้ายังมีความมันๆบริเวณข้างจมูกหรือว่าข้างแก้มอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็จะไม่มันเยิ้มนะคะ กิฟรู้สึกว่าจะมีจุดที่ไม่ดีอยู่นิดนึง คือถ้าเกิดว่ามาสังเกตใกล้ๆเนี่ยมันจะเห็นมันจะมีความลอยๆอยู่ตรงช่วง หว่างคิ้วกับตรงช่วงหว่างตาของกิฟอะค่ะ ซึ่งกิฟรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นมันจะไม่ไม่ matte จนดูแห้งอะแต่ในขณะเดียวกันอะมันก็อาจจะทำให้ผิวดูแห้งขึ้น หลังจากที่แบบตกบ่าย มันจะดูลอยๆ แห้งๆนิดหนึ่งได้ในคนที่ผิวแห้งนะ แต่ในช่วงกลางวันที่มันยังสวยๆแล้วมันยังไม่แห้งมันยังไม่ลอย คือดีมาก สวยมากเป๊ะเวอร์แล้วมันก็ไม่ได้ดูแบบโอ้โห จะแต่งหน้าเยอะไปไหนอะไรเงี้ย คือมันยังดูเป็นธรรมชาติอยู่อะค่ะ แล้วข้อสำคัญของตัวนี้คือมันไม่ติดมาสเลยด้วย เป็นรองพื้นที่ติดทน เอามาสออกมาเนี่ยจะมีแค่ตรงช่วงตรงเนี้ยที่แบบหลุดออกมา แต่ว่าส่วนอื่นอะแทบจะไม่ติดมาสเลย คือชอบมากจริง ถัดไปนะคะ คือเป็นลิปสติกที่อยู่บนริมฝีปากกิฟตอนนี้คือ MAC Lipstick ก่อนหน้านี้กิฟไม่ได้ใช้ MAC Lipstick มาพักใหญ่ๆแล้วนะ แต่พอได้มาลองตัวรุ่น Love Me Lipstick อันเนี้ยใช้แล้วแบบเฮ้ยชอบอ่ะ สีแท่งสีม่วงนี้นะคะ ชื่อเบอร์ สี่หนึ่งหนึ่ง เป็นภาษาฝรั่งเศสขออนุญาตไม่อ่านนะ แล้วก็เบอร์ สี่สองสาม E for Effortless คือสีแดงอันนี้นะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเซตสามแท่งที่ซื้อมาจาก Eve and Boy ในราคาถูกมาก ทั้งเซตถ้ากิฟจำไม่ผิดแบบพันสี่ได้ลิปสติกสามแท่งอะแล้วตอนแรกอะกิฟก็รู้สึกว่าลิป MAC ส่วนใหญ่มันจะแบบแห้งๆ matte matte ทาแล้วปากแห้งแบบเป็นลิป matte จริงๆ แต่ว่ารุ่นเนี้ยคือไม่ใช่ เป็นรุ่นที่ทาแล้วอะลิปเป็นแบบเนื้อมอยเจอไรเซอร์แต่สีอะ pigment เข้มๆ จัดๆ แน่นๆ เลยอะแล้วกิฟชอบเนื้อมาก ทาง่าย ลื่นสบาย แล้วก็ไม่ได้ทำให้ปากแห้ง ไม่ตกร่อง มันจะมีความรู้สึกว่ามีลิปสติกอยู่บนริมฝีปาก คือมันไม่ได้บางเบาขนาดนั้นนะ เอาจริงๆอะทาสีเดียวอะสีเบอร์สี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสีที่ทาแล้วสวย คือมันจะออกนูดๆมีความอมหม่นอมน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ แต่วิธีการทาของกิฟเนี่ยกิฟจะเอาสีแดงอะทาลงไปที่กลางริมฝีปากก่อน เสร็จแล้วก็เอาสีม่วงอันเนี้ยทารอบๆริมฝีปากเลย แล้วมันจะออกมาเป็นลุคที่แบบเนี่ยเซ็กซี่ดูมีความแบบน่าค้นหานิดนึง เป็นสีที่แบบแปลกๆ แล้วก็ไม่เคยเจอที่ไหนดี ซึ่งกิฟเป็นสีที่ทาบ่อยมากตอนนี้ แล้วก็รู้สึกว่าสวย แต่ข้อเสียของรุ่นนี้คือบอกก่อนเลยนะ ว่าติดแมสนะจ๊ะ ไม่ได้ติดทนขนาดนั้น ด้วยความที่มันไม่ใช่เป็นเนื้อ matte เนาะ ติดทนกว่าลิปสติกมอยเจอไรเซอร์ทั่วไป แต่ว่าพอทานข้าวทานน้ำมีหลุดแน่นอน ถัดไปคือเป็นมาสของ MadeCera ซึ่งกิบได้ทำคลิปรีวิวของเขาเองทั้งแบรนด์ เก้า ตัวรีวิวเต็มๆ ถ้าใครอยากดูแนะนำให้ไปดูเพราะว่าเป็นทั้งหมดของ Skin อาร์ เอ็กซ์ Lab MadeCera ที่วางขายอยู่ที่วัตสันเมืองไทยตอนนี้ หนึ่งในไอเทมที่กิบใช้แล้วกิบแบบเฮ้ยประทับใจมากๆ คือตัว Express Mask ตัวนี้ ปกติกิฟจะเป็นคนที่ไม่ชอบใช้มาสก์หน้าเลย พอพูดตรงๆว่ากิฟขี้เกียจ กิฟอยากรีบนอนนะคะ อยากจะรีบแบบลงสกินแคร์อะไรเสร็จเรียบร้อยอยากจะรีบนอนเร็วๆนะ แต่พอได้ลองตัวนี้แล้วแบบเฮ้ยมันดี คือมันเป็นแผ่นมาสก์เอ่อเป็นกึ่ง cotton แบบคล้ายๆให้ feeling คล้ายๆผ้าค่ะ แต่จริงๆมันเป็นกระดาษแหละเนาะ ตอนคลี่จะรู้สึกว่าคลี่ยากนิดนึง เนื้อมาสก์จะค่อนข้างหนา แต่แผ่นจะใหญ่ดีแล้วก็กระชับคลุมได้ทั้งหน้าเลยนะคะ ในเนื้อมาสก์เนี่ยมันจะดูดน้ำเซรั่มออกมาแบบชุ่มมากๆ ตอนที่หยิบขึ้นมาจะไม่เหลือน้ำเซรั่มอยู่ในซองเลย แล้วพอแปะลงไปทิ้งไว้ สิบห้า นาที หน้าฟูอิ่มมาก ฉ่ำน้ำมาก bright มาก ผิวสวยมาก ผิวฟูขึ้นมาเลยทันที ซึ่งกิบรู้สึกว่าอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของการที่แบบมันใส่เซรั่มตัวบำรุงของมันอะมาในนี้เต็มๆเลยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไปซื้อตัว Skin อาร์ เอ็กซ์ แบบ MadeCera ตัวเซรั่มเนี่ยจะค่อนข้างแพงเลยนะ ขวดเล็กๆแบบ สิบซีซี สามร้อยเก้าสิบ แต่แผ่นมาสแผ่นเดียวอย่างเงี้ยแบบ เก้าสิบเก้า บาท คือกิ๊บรู้สึกว่ามันคุ้มมาก เพราะว่ามันแค่ เก้าสิบเก้า บาทแล้วเนื้อมาสมันชุ่มแน่นอิ่มเต็มๆมากจริงๆอะทุกมาสมันไม่ได้ให้เอฟเฟกต์แบบนี้อะค่ะ คือกิ๊บรู้สึกว่าอันเนี้ยแบบทำให้ผิวฟูผิวนุ่ม หน้า bright ผิวดูเหมือนผิวตูดเด็กแก้มแบบอิ่มเลยจริงๆ ก็เลยจะบอกว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนนอนน้อยโทรมต้องการ boost หน้าให้ฉันสวยขึ้นมาในทันที แนะนำตัวนี้คือแบบดีมากจริง จะมีข้อเสียก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำหอมอยู่นิดนึง ตัวสุดท้ายแล้วของวันนี้คือเป็นสครับมะขามของ Khaokho talayphu ที่ทำร่วมกับพี่สายป่านบิวตี้บล็อกเกอร์ที่แบบดังที่สุดในจักรวาลนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือเป็นสครับมะขามที่หลายๆคนสมัยก่อนเขาต้องเอามะขามสดมาขัดตามตัว เพราะว่ามันจะทำให้ผิว bright ดูมีความกระจ่างใสดูขาวขึ้นใช่ไหม ทีนี้เขาก็เลยทำมาเป็นสครับมะขามแบบนี้เพื่อให้มันสะดวกตัวมากขึ้นเนาะเขาบอกว่าในนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของเกลือขนาดเล็กช่วยขัดผิว แล้วก็จะมีส่วนผสมของธรรมชาติอีกสี่ชนิด คือว่านหางจระเข้ขมิ้นน้ำผึ้งและนมช่วยลดเลือนจุดด่างดำทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื่นกระจ่างใสเนียนละเอียดมากขึ้น แล้วก็แน่นอนว่ามีส่วนผสมของมะขามนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีสารเคมีที่อันตรายเลย ไม่ว่าจะพาราเบนน้ำหอมสีสังเคราะห์แอลกอฮอล์ใดๆก็คือไม่มีเนาะ กิฟไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะให้ใช้กับหน้าหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยผิวกาย <laughs> ก็เลยใช้มาแต่ตัวมาตลอดเลยนะคะ เวลาบีบออกมาแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นสครับมะขาม พูดจริงๆก็คือเป็นสี แบบมะขามเลย กลิ่นมันจะไม่ค่อยเหมือนมะขาม ไม่เปรี้ยวอ่ะ แล้วก็กลิ่นมันจะมีความแบบแปลกๆอธิบายไม่ถูกนิดนึง แต่ส่วนตัวรู้สึกไม่เหม็นแต่ก็ไม่หอม แล้วก็เวลาที่ขัดลงไปบนตัวต้องใช้ปริมาณเยอะเหมือนกัน คือกิฟจะใช้ประมาณแบบ เท่านี้เลยอะเพราะว่ารู้สึกว่านิดเดียวเนี่ยขัดไม่พอนะคะ แล้วก็ขัดขัดไปรู้สึกว่าสามารถเอาความสกปรกบนลำตัวเราออกได้ดีมาก ไม่ว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วคลี่คลาย ใช้ตัวนี้คือดีจริง แล้วก็สครับทุกอย่างออกได้หมดจดจริงๆ คือผิวดูใสขึ้นเนาะ ทีนี้คือถามว่ารู้สึกว่าขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้น คือไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น อาจจะต้องใช้ต่อเนื่อง อาทิตย์ละสองครั้งอย่างเงี้ยต่อเนื่องสักพักถึงจะเห็นผลนะ แต่กิฟรู้สึกว่าในแง่ว่า คือถ้าเราอาบน้ำแค่ถูสบู่อะบางครั้งเราไม่ได้เอาขี้ไคลหรือว่าเราไม่ได้เอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกอะผิวมันก็จะดูหมองๆไงแต่พอใช้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าผิวดู bright ดี แล้วก็เป็นการใช้ที่สะดวกดีนะคะ ตอนนี้เขามีแพ็กเกจหลายแบบ แต่กิ๊บว่าชอบหลอดแบบนี้เพราะว่ามันบีบง่ายดีแล้วมัน control ปริมาณที่เราต้องการใช้ได้ดีด้วย แล้วเราก็ของเดิมที่มันเป็นกระปุกเนี่ยกิ๊บไม่ชอบที่จะเอามือลงไปล้วงอยู่ข้างในกระปุกเอาละค่ะ ก็จบแล้วสำหรับ favorite ของเดือนนี้นะคะ ก็รีบพูดรีบจบนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวกิฟจะต้องตัดคลิปนี้แล้วก็มีธุระต่อในเดือนในปลายเดือนนี้พอดีเลยนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูกันทุกเดือนเลยจริงๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันนิดนึงว่ากดไลค์กด subscribe คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนิดนึงนะคะ คลิปกิฟจะ reach น้อยมาก ไม่ค่อยมีใครเห็นคลิปกิฟเท่าไหร่เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนกันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้กิฟขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ